อุ้ยเชี่ยหลบได้ไงวะน่ะมันวิ่งกันไวจังวะ โอ้
เก็บคองอเข่าเท้า นี่คือการล้มลงพื้น เราเจ็บมาก
เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปที่ผมไม่ได้ทำมานานมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ คลิปชา <coughs> โอ้ยคัดก็คลิปที่ผมไม่ได้ทำมานานมากๆเลยก็คือคลิป challenge เองนะครับซึ่ง challenge ในวันนี้ของเราก็จะเป็นการเล่น sniper kill ให้ถึง60ตัวนะครับภายใน map เดียวนะครับโอเคก็ไม่รู้ว่าผมจะตึงมือเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็จะมาลองดูนะครับ โอเคก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมขอฝากช่วยทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคป่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ กรีดร้องออกมา ว่าในห้องใหม่ด้วย ตายหนึ่ง เฮ้ย sniper อะไรเยอะขนาดนั้นนะ ตายสอง มา เฮ้ยเจ็บ โอ้โห ไอ้เหี้ยสี่ตัวบ้าปะเนี่ย5-6 ตัวเลยอ่ะ มันเกินไปบางนู้นอ่ะ มันอยู่กันเยอะจัดเลยตายสองตายสาม อุ้ยเจ็บมันไม่ตาย เนี่ยนิ่งก่อนนิ่งก่อนให้มันนิ่งก่อน เดี๋ยวเยอะจังอะ อ๋อ เออตายอยู่เว้ยได้อยู่ได้อยู่ ตายหนึ่งอ๋อ ไอ้เหี้ย sniper เยอะจัดเลยฝั่งนู้นนะ ไม่มี teleport อะ อ๋อ flick เข้าหัวคมๆเข้ามือละเข้าข้อละบอกเลย โอ้กูไม่ทำอะ เฮ้ยเอ้ย ตายน้องน้องใจเย็น อุ้ยเจ็บ อ๋อ เห็นน้องพี่เห็นพี่เห็น เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ ตาย นั่นเนี่ย อ๋อครึ่งแรกเราได้ไป10ตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะเหลืออีก50ตัวนะ <laughs> ยังเยอะเลย คมคมครับผมคมคม ไม่มี sniper ฝั่งนู้นแล้วก็ไหวอะ นี่กันนี่กัน ตายดิครับนอนนอน นี่แหละมันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะไม่มี sniper ฝั่งนู้นเยอะๆไอ้เหี้ยเยอะเกินเมื่อกี้ ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ ไอ้นี่คมไอ้นี่คม ตายดิ13ตัวแล้วตอนนี้13ตัวแล้ว โอ้โหยี่นี่ลัดช็อตกู เข้าหัวคมๆบอกเลย คมคม โอ้โห อะ มันก็ยากหน่อยว่ะ เซนพี่มันแรงว่ะน้อง ตายหนึ่งตอนนี้18ตัวแล้วตอนนี้18ตัวแล้วนะโอ้อยู่ไหนวะ โอ้โหนี่แม่งมาบังพอดี19ตัวละ เอาคืนหน่อยเว้ย รัวๆครับผม21ตัวละชิวๆชิวๆบอกเลย เอ๊ะ พ่อหนุ่มคนนี้พ่อหนุ่มคนนี้ แม่งไปไหนแล้ววะโอ้โหเฮ้ยถือว่าได้อยู่นะ ถือว่ามีโอกาสได้แก้ตัวอีก6รอบเอ้ย4รอบดิ4รอบเลยโอกาสได้แก้ตัวอีก4รอบน่าจะไหวอยู่ ตาย <laughs> ไม่มีไม้มึงตายแล้วเมื่อกี้ กูมองไม่เห็นมันนะ คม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  รอมานานละ กูรอมานานละ อุ้ยเชี่ยหลบได้ไงวะน่ะ นี่ คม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  ฮ่าตายไปดิ พี่เองพี่ซ้ำเองน้อง โอ้ I don't want I don't want ว่ะ เองอย่าพี่คมคมไว้น้อง โอ้ เฮ้ยตอนนี้29ตัวนะก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่เลยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลย แต่ถ้าให้ดีนี่ต้องขึ้น40อู้ข้างล่างนี่หวานเจี๊ยบเลย วู้ฮู้ เอ้ยแม่งมาจากไหนวะ มันจะมาทางนู้นมันจะมาทางนั้น เฮ้ยใครโดนคีบวะ อุ้ยโดนได้ไงวะน่ะ เฟี้ยวจัด เร็วๆช่วยกันสร้างช่วยกันสร้าง โอ้ คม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 นอนนอน เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อุ้ยโดนอยู่อุ้ยโดนทะลุโห3-3ไปดิ โอ้ มาดิ มันวิ่งกันไวจังวะ โอ้
เฮ้ย
สักทีสักทีมึงอะเล่นลิ้นนะมึง เฮ้ย เฮ้ยอย่าบังดิน้อง คมคมครับผมคม จุดๆเลยตอนนี้ โอ้ไม่โดนว่ะ โอ้โหมาอีกรอบดิ โอ้โหไหวจัดเลย แม่งเอ้ย สักทีน้อง มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยไข่มันโดนไข่วะเฮ้ยเดี๋ยว พี่เองพี่เอง พี่จัดการมันเอง คมคมครับผมนอนนอน40แล้วด้วย40แล้ว40แล้ว อ๋อไม่ตาย เรียนเรียน ที่นี่เขาจะเปิดให้ได้เลยเนาะ คมคมครับผมคมคม อย่าให้เครื่องร้อนนะครับนอนๆอย่าให้พี่เครื่องร้อนนะครับนอนๆ43ละ มึงโผล่มาน้องเอ็งโผล่มาพี่เลงเอ็งมานานละ เฮ้ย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 อย่า วันหนึ่งขอรีแป๊บ รีเต็มแล้วเจอกัน รีเต็มแล้วเจอกัน อ้าวแม่งโดนแคปตอนไหนวะ โอเคไหวไหวไหวเรายังไหวอยู่เรายังไหวอยู่ อยู่เบอร์หมดมึงเจอกูแค่นั้นแหละ เออเฟียวๆอย่างงี้ดิวะ มึงวิ่งมามึงก็ตายแค่นั้นแหละ มันจะออกมาทางนี้ป่าวะ สวย กลับไปกลับไป เฮ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยไม่โดนโดนแต่มันไม่ตาย คมคมครับนอนๆ คมคมครับโอ้ ร้านไม่ทัน เอาไง โอเคตอนนี้เราเหลือ9ตัวนะเราไหวแล้ว เฮ้ยสวยสวย สวยมึงมาดิ <laughs> มึงหิวเหรอมึงหิวเหรอ มึงหิวเหรอฮะเจ็บมันอ่ะ เฮ้ยเจ็บเจ็บ ชิวไม่ไหวละ โอ้โห คมครับพี่ชาย <laughs> มีมุมนี้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ยโอ้ สักตัวป่ะน้อง ได้อยู่ อีก6ตัวอีก6ตัวทุกคนอีก6ตัวเรายังไปต่อได้อยู่เรายังไปต่อได้อยู่ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะจะถึงว่าวะ <laughs> ผมเวลาผมเล่นคลิป challenge เนี่ยผมไม่เคยแบบหลาย take นะคือผมแบบ take เดียวผ่านตลอดไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน คือแบบจะขิงว่าตัวเองเก่งว่างั้นแหละ <laughs> คือแบบ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะที่ผมแบบจะได้ไม่ต้องแบบถ่ายหลายรอบนะ60ก็60จริงๆ100ก็100จริงๆ100นี่คือผมทำได้แค่รอบเดียวจริงๆนะคือแบบ เอาจริงๆเล่น6 100ถ้าคิว1 100ตัวเนี่ยมันต้องเล่นแบบตัวอย่าง heavy อะไรประมาณนี้นะ แบบ มันจะพุ่งกระฉูดมากถ้ามีกับ medic นะเดี๋ยวผมว่าผมจะหาคนใน Discord นี่แหละแบบขอหมอส่วนตัว2คนอะไรประมาณนี้นะแล้วแบบช่วยกันทำคลิป challenge 100อ่ะ เพราะว่าผมอ่ะ ก็ทำได้แต่มันจะยากนิดนึงนะเพราะว่าแบบเราอาจจะไม่เจอ medic ดีๆอย่างนี้นะ ถ้าแบบมี medic ที่คอเกมกันได้เนี่ยโอ้โหผมว่าคลิป challenge 200ก็ไม่น่าแบบก็ไม่น่ายากนี่ <laughs> หยอกหยอก200ไม่น่าถึงนะถ้า200นี่ไปเล่นดันไอ้พวกแบบ ดัน payload สองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย แบบประมาณนี้แต่ไอคลิป challenge sniper เนี่ยผมก็ถือว่ายากพอสมควรเลยนะ60ตัวอะไรประมาณเนี้ยถ้ายิงหัวนี่ซ้ำลายเลยนะจริงๆไปลุย ยิงคีย์ให้เพื่อน ไปไปไป สักหน่อยเหรอวะ สักหน่อยเหรอวะ ชิ้นนี้โดนกูแน่เนี่ยมันแบบทรงไม่ได้เก่งอ่ะตัวนี้ก่อนละกัน3ตัวทุกคน3ตัวชิวๆ ไอ้เหี้ยมันเดินติด โดนกูแน่ มึงโผล่มามึงโผล่มา กูจะเอามึงนี่แหละกูจะเอามึงนี่แหละ หมั่นไส้หมั่นไส้ timing ดีตลอดไอ้ตัวเนี้ยไม่อีก2ตัวทุกคนอีก2ตัวอีกแค่2ตัวเท่านั้น ไหวเว้ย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  no scope ใส่แม่งเลย ไปไปออกไป ตัวเดียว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 คมคมครับคมคม มึงกระโดดขึ้นมา มึงกระโดดขึ้นมา โอ้ nice shot ว่ะอันนี้ต้อง nice shot จริง เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย ตายหนึ่งโอ้รอบเลยเว้ย let's go ไอ้เหี้ยนี่พอดีด้วย <laughs> let's go 60แล้วทุกคนโอ้โหเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ตานี้เหนื่อยจริงสวยทุกตาเฮ้ยสวยตาเนี่ยสวยมากเลย โอ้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  ดันไปเว้ยดันไป มาได้เวลาปลดปล่อยแล้วกู ได้เวลาปลดปล่อยละบอกเลย เอ้าไอ้นี่อะไรวะนะไม่โดนได้ไงวะ คมคมครับผม มันก็ยากหน่อยวะ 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 เชี่ยเฮ้ยซวยซวย เออเอาให้หมดเลยเว้ย <laughs> เอาให้หมดเลยเว้ย มึงอยู่ไหนกันไอ้ ทำลายฐานที่มั่นก่อน Go go medic go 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 ไอ้ขี้กูมาหาไอ้ขี้นี้ได้ไงเนี่ย เหี้ยซวยละซวย กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่ไหว เรียบร้อยโอเค ก็ไม่เป็นไรนะแต่ challenge ของเราเนี่ยก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ kill ไปถึง68ตัวด้วยกันนะครับโอเคป่ะเราออกจาก map นี้กันเลยดีกว่า let's go นี่นะครับผลรวมก็ประมาณนี้เลยนะโอเคป่ะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิป challenge ของเราก็ไม่ได้ทำนานมากๆเลยก็ปวดหลังพอสมควรเลยนะไม่รู้เมื่อก่อนทำได้ไงเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย